วันนี้มาดูน้ำเจ้า ต๋อนนี้น้ำก็จะเต็มสระแล้ว ทะลุสองบ่อแล้วนะเจ้า เสียอย่างเดียวเนาะ ฝนไม่ตกเลย ผ่อเก๊าไม้นะเจ้า นี่ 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 นี่คือเก๊าไม้ปลูกรอฝน เอ็นดูต้นกล้วยขนาดนักอะ เดี๋ยวต้องตักน้ำหดก่อเจ้า ไหวบ่ไหวบ่ฮู้นะ นัก ต้นไม้ปลูกไว้เยอะขนาด แดดเจ้า แดด ฝนทิ้งช่วง หลายวันเลยเจ้า เป๋นติ๊ดป๋ายแล้วก้า ฝนบ่ตก